รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฉัตรชนกเสียงใส การประชุมรัฐสภาค่ะ คุณขัตติยาป้องนะคะว่าไม่ใช่คำพูดล้อเล่น ที่นายกพูดว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ นางสาวขัตติยาสวัสดิผลค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลุกอภิปรายเป็นคนแรกของฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลค่ะว่า เหตุการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี สร้างความกังวลใจให้กับประชาชน และส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนจากทั่วโลกว่า สภาวะสูญญากาศทางการเมืองนี้จะทำให้นโยบายต่างๆ ที่ได้เริ่มเอาไว้ของนายเศรษฐาต้องยุติลงหรือไม่ แต่มาในวันนี้ค่ะตนมั่นใจว่า หลังจากที่พี่น้องประชาชนและนักลงทุนจากทั่วโลกเห็นรายชื่อของคณะรัฐมนตรี และได้ฟังคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีย่อมเกิดความมั่นใจได้ว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ค่ะจะทำให้เกิดความต่อเนื่องในการบริหารประเทศจะรับไม่ต่อจากรัฐบาลชุดก่อนแล้วจะสร้างนโยบายใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศนางสาวขัตติยากล่าวค่ะว่าย้อนกลับไปในสมัยปี 2544 เพิ่งผ่านต้มยำกุ้งมาไม่นานซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าวิกฤตเศรษฐกิจสมัยนั้นมันไม่ได้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างเท่ากับสมัยนี้ซึ่งตอนนี้ค่ะส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีรายได้น้อยที่เป็นฐานพีระมิดของระบบเศรษฐกิจไทยขาดกำลังจับจ่ายใช้สอยค่าแรงหรือว่ารายได้เนี่ยโตไม่ทันกับรายจ่ายที่สูงขึ้นไม่สามารถออมเงินได้มีหนี้เรื้อรังและไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้เกิดหนี้เสียสูงขึ้นค่ะเศรษฐกิจไทยมักพึ่งพิงจากภายนอกแต่ในวันนี้ตัวเลขการส่งออกการท่องเที่ยวถดถอยลงการบริโภคภายในประเทศกลับไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์หลักที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ไปข้างหน้าได้ดังนั้นวิกฤตรอบด้านที่รัฐบาลต้องเผชิญเป็นโจทย์ที่ยากกว่าในอดีตค่ะหากรัฐบาลทำสำเร็จต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจวิสัยทัศน์ประสบการณ์เจตนารมณ์ทางการเมืองรวมทั้งพลังสนับสนุนจากประชาชนมากยิ่งกว่ารัฐบาลในอดีตเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้สำเร็จนางสาวขัตติยาค่ะกล่าวช่วงหนึ่งด้วยว่ามีคนนำไปพูดล้อเลียนตลกว่าอยากเห็นคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคิดค่ะว่าหากเรามองประโยคนี้ด้วยใจเป็นธรรมละความอคติและความเกลียดชังทางการเมืองเราจะพบว่าประโยคดังกล่าวไม่ใช่คำพูดล้อเล่นไม่ใช่เรื่องตลกขบขันค่ะแต่จริงๆแล้วประโยคนี้มีหลักการ3ข้อด้วยกันที่สะท้อนถึงความฝันของการอยากเห็นสังคมที่ดีสังคมที่น่าอยู่และเป็นธรรมค่ะเอาเป็นว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม มาในส่วนของการเดินทางค่ะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมินะคะประกาศงดเที่ยวบินเชียงรายค่ะเหตุเพราะว่าสนามบินแม่ฟ้าหลวงน้ำท่วมสูง จากสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่จังหวัดเชียงรายจึงมีประกาศจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงค่ะว่าตอนนี้มีระดับน้ำที่สูงขึ้นและล้อมสนามบินด้านทิศใต้จากแม่น้ำกกท่วมบ้านพักพนักงานทั้งหมดค่ะด้านตะวันออกพร้อมจะข้ามไปไบเลนด้านตะวันตกข้ามมาทางถนนจากสโมสรเชียงรายเข้าพื้นที่สนามบินการเดินทางของผู้โดยสารลำบากและไม่ปลอดภัยมากจึงทำให้ท่าอากาศยานดอนเมืองและก็สุวรรณภูมิค่ะประกาศงดทำการบินสายการบินในประเทศที่มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงและขอยกเลิกเที่ยวบินที่ให้บริการปลายทางสู่จังหวัดเชียงรายทุกเที่ยวบินเนื่องจากสนามบินค่ะได้รับผลกระทบอย่างหนักขณะเดียวกันค่ะที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงหลังจากที่มีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินทำให้ผู้โดยสารค่ะตกค้างจำนวนมากซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่จังหวัดเชียงรายค่ะได้โพสต์ต่อสถานการณ์ดังกล่าวว่าสภ.บ้านดู่สายตรวจท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายขอรายงานค่ะว่า ขณะนี้ผู้โดยสารตกค้างประมาณ 200 คนเนื่องจากเที่ยวบินยกเลิกก่อนหน้านี้ค่ะท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายรายงานว่าด้วยสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันยังไม่คลี่คลายและยังต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะยังคงเปิดให้บริการตามปกติเพื่อป้องกันการพลาดเที่ยวบินขอให้ผู้โดยสารนะคะเผื่อเวลาในการเดินทางมายังท่าอากาศยานอย่างน้อย 5-6 ชั่วโมงสำหรับเส้นทางค่ะที่เข้ามายังท่าอากาศยานเชียงรายนั้นโปรดใช้เส้นทางบริเวณช่องทางสถานีอุตุนิยมวิทยาเป็นเส้นทางสำหรับเข้ามายังท่าอากาศยานค่ะส่วนความคืบหน้าค่ะก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ออกหมายจับ 6 บิ๊กข้าราชการจำเลยคดีตากใบเรียบร้อยแล้วค่ะ มีรายงานจากศาลนราธิวาสค่ะนัดจำเลย 7 คนในคดีตากใบมาสอบปากคำให้การค่ะหลังจากที่จังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งรับฟ้องคดีอาญาตากใบในข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ 48 รายค่ะเป็นโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อถึงกำหนดนัดปรากฏว่าไม่มีจำเลยผู้ใดมาศาลศาลนราธิวาสมีคำสั่งให้ออกหมายจับจำเลยที่ 3 และ 6 และจำเลยที่ 8 และ 9 ประกอบด้วยค่ะจำเลยที่ 3 พลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชรอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 จำเลยที่ 4 พลตำรวจเอกวงกตมณีรินอดีตผอ.สบก.สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำเลยที่ 5 พลตำรวจโทมาโนชไกลวงศ์อดีตผู้บัญชาการภาค 9 จำเลยที่ 6 พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกูลอดีตผู้กำกับการสภ.อำเภอตากใบจำเลยที่ 8 นายศิวะแสงมณีอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะและจำเลยที่ 9 นายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสโดยให้จับตัวได้ภายในอายุความค่ะนั่นก็คือวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ขณะที่พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 และสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้ออกหมายเรียกและก็หนังสือค่ะขออนุญาตจับกุมไปที่สภาเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไม่มาศาลพร้อมกับนัดใหม่ค่ะในวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ปิดท้ายกันที่เรื่องราวดีๆค่ะเจ้าของปั๊มในจังหวัดลำปางค่ะประกาศให้กู้ภัยเติมน้ำมันฟรีที่ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายค่ะจนกว่าจะครบ 100,000 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดลำปางค่ะว่ามีเจ้าของปั๊มน้ำมันใจดีในอำเภอง่าวจังหวัดลำปางประกาศให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั่วประเทศที่จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดเชียงรายหากใช้เส้นทางผ่านปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอง่าวจังหวัดลำปางบนถนนพหลโยธินลำปางเชียงรายสามารถแวะมาได้ที่ปั๊มปตท.สาขาง่าวจังหวัดลำปางค่ะซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือขาขึ้นเชียงรายในตัวอำเภอง่าวจังหวัดลำปางมีปั๊มเดียวนายจักรีเจ้าของปั๊มค่ะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงนี้สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือหากมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านใดค่ะขับรถผ่านไม่ว่าจะเป็นขนเรือขนเจ็ตสกีขนเรือกู้ภัยขนเครื่องปั่นไฟมาก็สามารถแวะเติมน้ำมันได้ฟรีจนกว่าจะครบวงเงิน 100,000 บาทซึ่งขณะนี้หลังจากที่กู้ภัยต่างๆหลายจังหวัดค่ะที่ขับรถผ่านเข้ามาได้ทราบข่าวก็ได้แวะเข้าเติมน้ำมันกันหลายหน่วยงานแล้วณตอนนี้ค่ะจะเห็นได้นะคะว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจกันจริงๆค่ะและถ้ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจหรือว่าน่าติดตามเราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่อินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน